ไปตรวจทุกลำเลยครับ
ออกออกออกมาแล้วจ้า
เอามาแล้วจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องจากกรรมการไม่รอช้าสัญญาณยิงปืนขึ้นฟ้าโดนตูดเทวดาตกน้ำมาแล้วเที่ยวนี้ครับบอกว่าคิงที่สามประเภทกอเอ๋ยกอไก่กอเอ๋ยกอไก่ภายในจังหวัดหนองคายล่องน้ำแดงในนามของพจน์ปลากระชังจากบ้านเมืองหมีใหญ่จากบ้านเมืองหมีใหญ่พจน์ปลากระชังโดยสนับสนุนจากท่านสจสมบัติถ้าแพงพันใส่กับเรือดีน้ำของเทพพระบุตรหงเอ๋ยหงทองจากพี่น้องหาดคำสนับสนุนโดยสจปีชามาลาสีช่างหนึ่งหาดคำบอกว่าเรือดีของท่านนายกชัยโรจน์ธีระศิริเจริญอดีตนายกแสงบอกว่ามีตัวร่วมในการครั้งนี้บอกว่าหาดคำล่องน้ำน้ำเงินเปิดผายแรงจะแสงได้หรือไม่ได้
มาเบิ่งกันว่าสจปีศาหรือว่าสจสมบัติไผ่จะไปก้อนไผ่ในนามของเฮือสวงเทพบุตรหงทองในนามของบ้านหาดคำอีกลำหนึ่งในนามของพลปากกระสังจากบ้านเมืองมีใหญ่คอใส่แล้วคอใส่แล้วจะเบิ่งดีๆเฮือบ้านหาดคำในนามเทพบุตรหงทองบินไปแล้วพี่น้องเอ้
อ้าวบินไปแล้วระหว่างสจกับสจต้องมีสจหนึ่งนะที่เสียใจสจหนึ่งที่เสียใจขณะนี้เหลือมอ่านี้เมื่อเมื่อกันอยู่ดังยังดูไม่ออกบอกว่าใครจะอยู่ใครจะไปขนาดร่องน้ำร่องน้ำร่องน้ำสีแดงพดปากกระยังพดเข้าไปแล้วเริ่มบดเริ่มเบียดเริ่มเสียเริ่มสีอะไรขยับมันยิ่งขึ้นมาแล้วว่าอย่างไงเนาะไอ้หนุ่ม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 หัดคำเจ้าตัวรอดได้หรือไม่ได
ย
เอาละเว้ยถ้ามาแบบนี้เสียพจน์คุมตาเขียวแล้วถ้ามาแบบนี้เสียพจน์คุมตาเขียวแล้วมันเทพบุตรน้องเทพบุตรน้องบ้านนานคำบ้านนานคำหนีเข้า
้ เอ็ง
เส้นชัย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับรอ
ท่าน
สุด
ฟังผลการตัดสินสักครู่
สุดท้ายแล้วสจสมบัติเหือแต่
มาแล้วจ้า
เอามาแล้วจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องจากกรรมการไม่รอช้าสัญญาณยิงปืนขึ้นฟ้าโดนตูดเทวดาตกน้ำมาแล้วเที่ยวนี้ครับบอกว่าคิงที่สามประเภทกอเอ๋ยกอไก่กอเอ๋ยกอไก่ภายในจังหวัดหนองคายล่องน้ำแดงในนามของพจน์ปลากระชังจากบ้านเมืองหมีใหญ่จากบ้านเมืองหมีใหญ่พจน์ปลากระชังโดยสนับสนุนจากท่านสจสมบัติถ้าแพงพันใส่กับเรือดีน้ำของเทพพระบุตรหงเอ๋ยหงทองจากพี่น้องหาดคำสนับสนุนโดยสจปีชามาลาสีช่างหนึ่งหาดคำบอกว่าเรือดีของท่านนายกชัยโรจน์ธีระศิริเจริญอดีตนายกแสงบอกว่ามีตัวร่วมในการครั้งนี้บอกว่าหาดคำล่องน้ำน้ำเงินเปิดผายแรงจะแสงได้หรือไม่ได้
มาเบิ่งกันว่าสจปีศาหรือว่าสจสมบัติไผ่จะไปก้อนไผ่ในนามของเฮือสวงเทพบุตรหงทองในนามของบ้านหาดคำอีกลำหนึ่งในนามของพลปากกระสังจากบ้านเมืองมีใหญ่คอใส่แล้วคอใส่แล้วจะเบิ่งดีๆเฮือบ้านหาดคำในนามเทพบุตรหงทองบินไปแล้วพี่น้องเอ้
อ้าวบินไปแล้วระหว่างสจกับสจต้องมีสจหนึ่งนะที่เสียใจสจหนึ่งที่เสียใจขณะนี้เหลือมอ่านี้เมื่อเมื่อกันอยู่ดังยังดูไม่ออกบอกว่าใครจะอยู่ใครจะไปขนาดร่องน้ำร่องน้ำร่องน้ำสีแดงพดปากกระยังพดเข้าไปแล้วเริ่มบดเริ่มเบียดเริ่มเสียเริ่มสีอะไรขยับมันยิ่งขึ้นมาแล้วว่าอย่างไงเนาะไอ้หนุ่ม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 หัดคำเจ้าตัวรอดได้หรือไม่ได
ย
เอาละเว้ยถ้ามาแบบนี้เสียพจน์คุมตาเขียวแล้วถ้ามาแบบนี้เสียพจน์คุมตาเขียวแล้วมันเทพบุตรน้องเทพบุตรน้องบ้านนานคำบ้านนานคำหนีเข้า
้ เอ็ง
เส้นชัย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับรอ
ท่าน
สุด
ฟังผลการตัดสินสักครู่
สุดท้ายแล้วสจสมบัติเหือแต่